เป็นไงบ้างครับ
พ่อหางขยับแล้ว
โอ้ไดโนเสาร์ขยับครับ ทีเล็กผูกผ้า ขาวม้าด้วยนะครับโอ้ย กำลังดูแรปเตอร์อยู่นะครับกำลังชนหัวชนกัน
จากกันครับ
มากับใครครับวันนี้
มากับพ่อคนเดียวครับ ไม่เคยจบ
ตัวใหญ่มากเลย
พ่อทางเรา
เอาทีเล็ก ไปเลย
อยู่นี่น่าใหญ่
นี่ครับ พูดไปด้วยสิ
ว้าย
โอ้ไดโนเสาร์คอยาวด้วยมาเวลกำลังรอดไดโนเสาร์แล้วครับ กำลังดูไดโนเสาร์นะครับ
พ่ออยากดูข้างบนน่ะ ตัวใหญ่แค่ พ่อ
พี่มาดูซุปตัวน้อยดูไดโนเสาร์แล้วครับ
กบเลย ว้าย
โอ้ไดโนเสาร์คอย
ดู พ่อตรงนี้ไปได้ไหม
ไปได้ครับเดินเลยครับพี่มาเวลกำลังรอดไดโนเสาร์แล้วครับ
พ่อรอสิ ตรงนี้สนามนี่สนามอันนี้ไม่เปียก น้ำเร็ว
โอเคครับ
ทำน้ำเต็มเลย
ถือดีอย่าไปเปียกเปียกเปียกครับ
น้ำครับ
ถือกล้องดีๆสิครับ
พ่อตามมาเวมานะ
ถือกล้องดีๆครับยืดออกไปดีๆ
พ่อตัวนู้นดู
ถือดีอย่าไปเปียกเปียกเปียกถนนทางนู้นเดินไปตรงเลยนู่นไปตรงนู่น
ตัวใหญ่แท้
อ๋อตัวใหญ่มากเลยที่เราดูในหนังที่เป็นตัวสีแดงๆน่ะ โอ้ ปั่นน้ำ ทั้งนั้นเลยครับ
คอยาวมาก
ผม
ว้าย ไปดู พ่อดูนู่น ดูทีเล็กอยู่ข้างในอ่ะ พ่อก็เอ็ด
ดีครับหันหน้าไปอย่างนั้นแหละแล้วก็พูดไป
ไป ไม่ถ่ายเหมือนเดิม นี่หรอ
นี่มานี่ นี่เอานี่มาขึ้นไปดูไดโนเสาร์ตัวใหญ่แล้วครับ
พ่อกดฟัก พ่อเรา
แล้วก็พูดไป
ไปเที่ยวไหน
อย่าถือแบบนั้นอย่าถือแบบนั้น
พ่อโอ้คือมันไหนนะเธอ
แล้วครับตอนนี้กำลังขึ้น
พ่อดูตัวนู้นสิ
เดี๋ยวดูไดโนเสาร์ตอนนี้น้องมาเวลกำลังจะเข้าชมไดโนเสาร์นะครับ
พ่ออันนู้นที่เล็กอยู่ข้างในเหรอ ทางเข้าเหรอ
ครับผม เข้าชมไดโนเสาร์นะครับ พิพิธภัณฑ์สิรินธร
เฮ้ยมีคนเยอะด้วย
เข้าไปแล้วนะครับ
ไว
ออกมาแล้ว นะครับ ผู้ใหญ่40 บาทเด็ก
โอ้ เฮ้ยเพลงงับเลย มันลงน้ำตุ้มเลยพ่อ
มีอะไรอีก
มันน้ำไหลเหรอ
น้ำไหล
พ่อ แบกหน้าเสียอะไร
ก็เวลดูมาแล้วไงครับ
ผมออกมาแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ว่าตรงนี้เต็มเลยอ่ะอยากเข้าไปตรงนั้นอ่ะ
ไปดูไดโนเสาร์เลยครับ
พอไป พอมา
เฮ้ย
ลงไป
น้องก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับพาเด็กไปกินน้ำโค้กนะครับ
เดี๋ยวน้ำก่อน
บ๊ายบายครับ
ออกมาแล้วครับ
ตอนนี้น้องก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับบ๊ายบายครับ ทางนี้ครับอยู่ไหนมานี่ พี่โคกอยู่ไหนนี่ออกมาถ่ายรูปกับพี่มาเวลนะครับอันนี้มาดูไดโนเสาร์กันกว่าจะมาเวลเดี๋ยวดู ผมก็จะถ่ายวิดีโอให้นะ
ไอติม ให้ไวหิวขนมได้หิว
จะได้เรียกกลับกันครับ ตรงนี้ครับหิวน้ำโคกแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ